วันนี้เราจะมาทำอาหารเพื่อสุขภาพกัน แล้วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสังเกตโลโก้หรือสัญลักษณ์ที่เรียกว่าทางเลือกสุขภาพจากสสส.นะครับ โลโก้นี้เตือนใจท่านผู้ชมว่าให้ใส่ใจเรื่องการลดความเค็ม ลดความหวาน และลดเรื่องไขมันที่เราบริโภคนะครับ วันนี้ล่ะเราจะทำข้าวต้มไก่ น้ำซุปนี่ต้องต้มเป็นน้ำซุปจริงๆเลยมาจากกระดูกนะครับ แล้วก็รอจนกระทั่งข้าวเนี่ยมันจะพองขึ้นมา ใส่น้ำมันเข้าไปไม่ต้องเยอะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยตำพอผัดจนหอมแล้วเนี่ยนี่คือหัวเชื้อก็เอาน้ำซุปใส่เข้าไป รอให้มันเดือด ซีอิ๊วโซเดียมต่ำขิงสับกระเทียมสับ ต้องเติมน้ำนิดหนึ่ง เอาละ หอมนี่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมตักข้าวต้มมาใส่นี่ มาราดข้างบน ตั้งฉ่าย พริกไทยขาว กระเทียมเจียวต้นหอมสับขึ้นช่ายผักชีสับแล้วก็ขิง ทางเลือกลดโซเดียมไขมันต้องระวังตรงนี้เพื่อสุขภาพลองทำดูง่าย